ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋า Channel ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูนะครับผมไปดูกันเลย เข้าไปที่ร้านค้านะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่ Necromancer นะครับผมราชาทมิฬนะฮะมีท่าทางใหม่เข้ามาด้วยนะครับน้องๆเป็นท่าทางนี้นะครับผมนี่ ตั้งฟันควับควับควับโคตรเท่ท่าใหม่นะน้องเข้าไปดูเลยดีกว่า โอเคครับน้องๆหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้เลยโคตรเท่ไปเลยนะโอ้โหชุดโคตรเท่นะน้องๆ ดูทรงผมดิเท่เกิน เท่มากๆนะครับน้องๆ ก็ให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า855เพชรของลุงจะออกหรือเปล่านะครับทางด้านของชุดใหม่นะครับน้องๆ
Okay.
แล้วก็ข้างบนนี่คือ10 20 40คือการันตีของนะครับเวลาเราสุ่มครบ40ครั้งก็จะได้นี่กล่องศพนะครับผมซากซอมบี้นะครับผม20ครั้งก็จะได้บัตรไดมอนด์2ใบแล้วก็10ครั้งบัตรสุ่มปืน1ใบนะครับน้องๆนะ สุ่ม1ครั้ง20เพชรแล้วก็10ครั้ง180เพชรนะครับผมของรางวัลใหญ่ก็คือชุดนี้นะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยน้องๆแล้วก็มีเพชร999เพชรด้วยนะครับน้องๆนะ มาดูที่855เพชรของลุงจะออกหรือเปล่านะครับน้องๆมีเพิ่มเรทด้วยนะ1ครั้ง50เพชรนะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่า855ของลุงมันจะออกหรือเปล่านะครับน้องๆลุงจะกดที่10ครั้งตลอดเลยนะเพราะมันประหยัดไป20เพชรนะครับน้องๆนะ
Okay.
ไปจัดไปที่10ครั้งครับ ไป มาเป้ามาเป้าเกือบถึง เกือบถึงเฮ้ย ที่โดน ถึงไหมถึงไหมถึงไหม กองสูบปืน กองสูบปืนอีกแล้ว มาไหม ไม่ถึงในกระเป๋าจ็อกเกอร์ โอ้โหไม่ถึงนิดเดียวนะน้อง โอ้โหไม่ถึงนะครับน้องได้กระเป๋าจ็อกเกอร์มา1ใบนะครับแล้วก็ ตัวเต็มๆเลย นะจัดไปที่10ครั้งครั้งที่2แล้วครับผม20ครั้งแล้วนะครับน้อง10ครั้งจัดไป ปึ๊บปึ๊บมาเป้ามาเป้า นิดเดียวเองอ่ะ GM เบรกทำไมเนี่ยอุ้ยกล่องสุ่ม MP กล่องสุ่มอีกแล้ว มาเป้าท่าทางก็ได้โอ้โหไม่มา มาเป้า มาเป้าโอ้โหไม่ถึง ถึงเป้าถึงอ๋อเฮ้ยมาเป้า มาเป้าโอ้ยไม่ถึงแล้ว ถึงเป้าถึงเป้า เอ้ยเกือบได้เพชร99โอ้โหกล่องสุ่มปืนถึงที่ถึงเบรกโอ้ย99เพชรโอ้โหสวยสวย ได้มา99เพชรครับน้องๆรอบนี้นะ กล่อง99เพชรแล้วก็กล่องสุ่มปืนนะครับน้องๆแล้วก็บัตร กล่องสุ่มปืนแล้วก็สัมภาระโอเค มา ครั้งต่อไปนะครับผม อีก10ครั้งนะครับผมน้องๆมาลุ้นกันว่าจะออกหรือเปล่าขอท่าทางหรือว่าชุดก็ได้เนาะแล้วก็เพชรนะฮะไป10ครั้งสาธุมาที่เธอพอ ไป มาเบ้า ไม่โดน เพชร ไม่ถึงแล้วเบรกทำไมต้องเบรกก่อนถึงทุกทีเลย เพชร โอ้โหไม่ถึงกับโจ๊กเกอร์อีก ไอ้โอ้โหเลยโอ้ยเป๊ก โอ้โหเลยอ่ะ ถึงว่า เบรก โอ้โหไม่ถึงอีกอะไรเนี่ย GM ถึงว่าโอ้โห99โอ้โหไม่ถึง ได้เพชรอีกแล้วครับน้องๆ99เพชรครับน้องๆไม่ถึงสักทีเลย มา อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่40ครั้งแล้วนะครับผม ไปที่40ครั้งครับกดรัวๆเลยขอกด2อันเนี้ยอะไรก็ได้2อันเนี้ยอะไรก็ได้มารัวๆๆย้ำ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 อุ้ยไม่เอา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 เพิ่มเรทเอา10ครั้งนั่นแหละผมชอบ10ครั้งไป มาเบ้า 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 มาเบ้าโอ้โหไม่ถึง มาเบ้า มาเบ้าโอ้โหไม่ถึง ถึงเบ้าถึงโอ้โหเลยอีกโอ้โห เอาเบ้า ออกยากมาก เด็กโอ้โห99มาเบ้าโอ้โหไม่ถึงอีก เอาโอ้ไม่ถึงอีกโอ้โหเกิน โอ้โหสองสปืน ถึงเป๊ก เป๊กโอ้ไม่ถึงอีก โอ้โห99อีกแล้วครับน้องๆได้เพชรมาอีกแล้วนะฮะ ไม่ถึงนะครับน้องๆมาต่อไปลุงจะขอสุ่มแบบพิเศษ1ครั้ง50เพชรนะครับผมแค่2ครั้งนี่ถ้าไม่ออกก็พอเนาะ <laughs> เกลือมากเลยครับน้องๆไปออกยากค่อนข้างจะออกยากนะน้องๆนะ ไป50นี่แหละ เพิ่มเรทปื๊ดเพิ่มเรทแล้วนะปื๊ดโอ้โหออกเลยนะครับน้องๆออกเลยนะครับน้องๆโอ้โหโคตรเท่ เพิ่มเรททีเดียวออกเลยนะครับรู้งี้เพิ่มตั้งนานแล้วโอ้โห ออกเลยครับผมครั้งเดียวออกเลยนะฮะ เพิ่มเรทนะครับน้องได้แล้วครับน้องๆได้แล้วนะครับน้องๆนะลุงก็จะพอแล้วนะครับได้แล้วก็เหลือเพชรติดกระเป๋าไว้นิดนึงนะฮะ ลุงก็จะเหลือเพชรติดกระเป๋าไว้สักนิดนึงนะ <laughs> พอแล้วนะครับท่าทางไม่เอาแล้วนะก็จะกดรับทางด้านของ นี่ ไปนะครับผมแล้วก็ diamond ไปนะฮะแล้วก็ กล่องศพไปนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันนะฮะว่า จะสวยขนาดไหน โอเคครับน้องๆของรางวัลก็จะอยู่ในกระเป๋าของเราทันทีนะครับโอ้โหทรงผมนี่บอกเลยโคตรเท่นะฮะน้องๆนะลุงก็จะเปิดทันทีนะฮะ นี่โอ้โหทรงผมเท่มากน้องๆลุงบอกเลยลุงก็จะสวมใส่ไปเลยทันทีนะครับนี่ โอ้โหกล่องสุ่มปืนเอาไว้ก่อนนะฮะ นี่โอ้โหโคตรเท่น้องๆทรงผม โอ้โหทรงผมโคตรเท่นะฮะ โอเคครับน้องๆกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะครับผมลุงมีอยู่เพชรอยู่855เพชรใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่382เนื่องจากว่าลุงได้เพชรในกิจกรรมด้วย99นะครับผม3รอบนะครับลุงก็จะหมดไปแค่เพียง473เพชรนะครับผมโอ้โห น้องๆดู400กว่าเพชร ได้ทั้งชุดใหม่นะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มปืนอีกเพียบนะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาไปดูกล่องสุ่มปืนนะฮะ ที่ลุงได้มานี่เห็นไหม กล่องลูกซองไฟ 7 กล่องนะฮะที่ได้มาเมื่อสักครู่แล้วก็ MP40 นะฮะ อีก 4 กล่องนะครับผมแล้วก็กระเป๋าด้วยนะได้กระเป๋าโจ๊กเกอร์มาด้วยนะครับน้องๆกล่องดวงใจอีกล่ะบัตรสุ่มปืนอีกนะครับน้องๆนะที่ลุงได้มาเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ ได้กระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับผม โคตรสวยนะครับผม กิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ออกง่ายเลยพอสมควรนะครับผมแล้วก็ได้เพชรด้วยนะฮะน้องๆน้องๆคนไหนสนใจกิจกรรมนี้ก็เข้ามาสุ่มได้นะครับลุงถือว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะครับนี่โคตรเท่ไปเลย โอเคครับน้องๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆลุงจะมาทำการอัปเดตแล้วก็รีวิวให้น้องๆได้รับชมเหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆสวัสดีครับ